ป๊าดเห็ดเผาะ
พอไหม
<laughs> เห็ดเผาะใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
งามงามหอมหอม
อ่าอยู่ถนนมะลิวัลย์เนาะ ทาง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 ไปทางขึ้นสนามบิน
ทางขึ้นสนามบิน เลยสี่แยกรอแปดมานิดนึง
เลยสี่แยกไฟแดงรอบแปดมานิดนึงค่ะ
จ้ะ
อ่าบ่แม่นมีตามีตาเห็ดเผาะเด้อค่ะเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดป่าเห็ดป่าค่ะเห็ดป่า ป๊าดอดซ่อนเด้อบัด มาเด้อจ้าเห็ดป่าออกมาแล้วเห็ดมาแตาไสค่ะนี่ ทางขึ้นสนามบินเลยอ่ะ เลยสี่แยกไฟแดงรอบแปด มานิดหนึ่ง
เรากำลัง
เต็มเลยจ้ะ
เห็ดกอเห็ดกอใหญ่
เห็ดกอใหญ่
ในตะกร้า เออตะไคร้มัดแล้วเราเอา
เห็ดร่วม เห็ดร่วมในถุงละร้อยเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อทางขึ้นทางเข้าสนามบิน เลยอ่ะสี่แยกไฟแดงรอบแปดอยู่ขอนแก่นเด้อค่ะ เต็มอยู่
แต่อ่อนอ่อนนี่
วิธีล้างเห็ดเผาะ เห็ดเผาะแรกของปี เกลือค่ะ เกลือก็ใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่ปริมาณน้ำเนาะค่ะแช่ประมาณสามสิบนาที แล้วก็ มาถูๆสิค่ะเอาเห็ดเผาะถูกันเนาะ ซาวแล้วก็ถูสิค่ะ หลุดหมดค่ะ อันนี้แช่แช่ยังไม่ถึงสามสิบนาทีนะคะ Luneeก็ลองลองทำดูเนี่ย ดินหลุดออกไปหมดเลยง่ายๆค่ะ นี่ค่ะจะเอาเกลี้ยงซ้ำใด เกลือผสมน้ำ ย้ำอีกครั้ง <coughs> เกลือผสมน้ำแล้วก็เอาเห็ดลงไปเห็ดเผาะลงไปเห็ดธรรมดาก็ได้นะคะ Luneeเพิ่งล้างเห็ดเสร็จ แช่ประมาณสามสิบนาทีแล้วก็ถูๆ ซาวขึ้นมาแล้วก็ถูถูสิค่ะ จนกว่าเราจะพอใจว่า ดินเขาหลุดออกหมดซ้ำใดสินะคะ นี่ออกหมดค่ะขนาดดินหนาๆสบายแกงอร่อยทีเนี้ย เห็ดรวม ซื้อมาสามถุงเป็นขายถุงละร้อยเนาะค่ะ สามถุงร้อยห้าสิบพนา Luneeก็เลยซื้อมาสามถุงก็ล้างวิธีเดียวกันค่ะคือ ผสมเกลือกับน้ำแบบ เข้มข้นเนาะใส่กำหนึ่งสินะน้ำกะละมังหน่อยๆแช่ไว้สามสิบนาที แล้วก็เศร้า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  <laughs> Lunee ไม่ได้ทำให้ดู ล้างสามรอบล้างล้างน้ำเกลือเสร็จก็ไปล้างน้ำธรรมดาอีกสองรอบ จนเราพอใจว่า <coughs> ดินรุดออกหมดแล้วสินะคะ หลังจากนั้นมันเยอะเนาะ ก็จะนึ่งเอาไว้ จะแกงจะอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนึ่งพอมันเย็นก็เอาเข้าตู้เย็นเอาไว้ ใส่ถุงพ่อแกงพ่อแกงสินะคะ พอเราจะแกงก็ค่อยเอาออกมา เป็นวิธีการของ Lunee นะคะ แซ่บค่ะแซ่บค่ะปีนี้เห็ดแรกของปี